คนนะครับ วันนี้โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีของเราได้จัดกิจกรรม
บทอศิรวาทถวายพระพรชัยมงคล
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 73 พรรษา 28 กรกฎาคม 2568
เฉลิมพระชนพรรษา อาศิรวาท มิ่งขวัญชาติทศมินปิ่นสมัย คือร่มฉัตรร่มเกล้าของชาวไทย ร่มเย็นในร่มหล้าพระบารมี
ทรงสืบสาน รักษา และต่อยอด ทรงสืบทอด ทศธรรม นำสุขศรี องค์ราชา สง่าศักดิ์ วงศ์จักรี คุณความดี ยืนยง พระทรงนาน
ร้อยรวมใจเบญจมราชูทิศ ร้อยรวมจิตปวงประชามหาศาล ร้อยรวมรักภักดีศิรกราน ดลบันดาลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณะครู เจ้าหน้าที่ และนักเรียน
โรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรี
ประธานในพิธีเป็นตัวแทนประสบนิกรเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี เปิดกรวยครอบกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายเครื่องสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งหมดตรง ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ว่าที่พันตรีการุณาสุขอุดม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคน ล้วนมีความปลาบปลื้มปีติโสมนัสเป็นล้นพ้น เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 73 พรรษา 28 กรกฎาคม 2568 แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เหล่าปวงข้าพระพุทธเจ้า ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อปวงพสกนิกร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา พระราชทรัพย์ สืบสาน รักษา และต่อยอด ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือพสกนิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาเป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจพสกนิกรเสมอมา ขอให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญพัฒนาแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 73 พรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เหล่าปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขออาราธนาอำนาจคุณแห่งพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช พระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้ทรงอภิบาลประทานดลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญ แก่ประสบนิกรชาวไทยตลอดนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ทั้งหมด ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ